ชีวิตไม่เคยฉีดฟิลเลอร์เลย เพราะกลัว แต่เขาบอกว่าหมอเก่งเรื่องฟิลเลอร์ระดับประเทศ เป็นครั้งแรกในการฉีดฟิลเลอร์ดูซิจะแบ๊วขึ้นไหม คนเรามันแก่ลงให้หน้ามันตึงให้เรียวเขาบอกฟิลเลอร์มันช่วยได้จริงๆหรอ
ฮะ คือฟิลเลอร์เนี่ยครับเราฉีดฟิลเลอร์ตรงบริเวณโครงสร้างบริเวณเบ้าตากับไขมันชั้นลึกเนี่ยมันทำให้เกิดการ support บริเวณใต้ตา แล้วมันทำให้โครงสร้างรอบดวงตามันดูสดชื่นขึ้นดูหวานขึ้นด้วย
อ๋อเหรอ
นะครับแล้วก็ตาดูโตขึ้น นะฮะ
อ๋อเหรอ
ฉะนั้นตรงนี้ของคุณมดดำเนี่ยมี volume ตรงนี้หายพอดีเลยช่วงหน้าแก้มช่วงบริเวณหางตาเนี่ยยุบไปเยอะเลย
อืม อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยพอเราฉีดตรงนี้มันจะทำให้เห็นความแตกต่างว่าโอเคตาดูสดชื่นขึ้น
เขาบอกเด็กไม่เด็กอ่ะมันดูความบ้องแบวได้จริงเนาะ
ดูตา
ถ้าสมมติ ดูสิเขาบอกว่าอะไรหลบได้อ่ะหลบจากดวงตาหลบไม่ได้เพราะมันเหนื่อยล้ามาเยอะแล้วสมัยเราเด็กๆเราจะตาบ้องแบวเหมือนอีพวกเด็กๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าบางทีพอหนังช่วงนี้มันหายไปอย่างเงี้ยครับหรือว่าตาเราเปิดขึ้นดูโตขึ้นดูสดใสขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูเด็กลง
เมื่อก่อนไม่เคยกล้าฉีดฟิลเลอร์เพราะตัวเองอ่านข่าวไงแล้วเจอว่าฟิลเลอร์แบบว่าฉีดถ้าสมมติใครฉีดไม่เป็นตาบอดอย่างเงี้ยวันนี้หมอทำอะไรให้บ้างอ่ะ
นะ น่าจะเป็นเรื่องรอบดวงตานะครับแก้ไขโครงสร้างรอบดวงตาอาจจะเป็นช่วงกรอบหน้า
ค่ะ โอเค
นะฮะแล้วก็ปรับในส่วนของบริเวณ ตรงปลายคางนิดนึงให้ดูเข้ารูปขึ้น
เอาชุดใหญ่ไปเลยเดี๋ยวดูที่หมอเขาปรับไงได้บ้าง
เรียบร้อยครับคุณมดดำก็วันนี้สิ่งที่ผมแก้ให้คือเรื่องของโครงสร้างใบหน้าคุณมดดำนะครับก็คือหนึ่งที่ที่เราแก้คือตรงใต้ตรงใบรอบดวงตา
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าผมจะไม่ได้ฉีดจนเต็มจนแน่นจนเกินไปไม่งั้นมันจะพอออกกล้องโดนแสงแล้วมันหน้ามันจะดู
โป๊ะ มันจะโป๊ะ
มันจะโป๊ะหมดนะครับจุดที่2คือโครงสร้างบริเวณกรอบหน้าถ้าคุณมดดำสังเกตเห็นไหม ชัดไหมฮะตรงนี้มันจะเป็น
ฮะมันจะชัดมากเลยอ่ะ
มันชัดมากเลย มาถึงตรงนี้เลยฮะจากเนี้ยไล่มาหมดเลย
อืม อืม
จนถึงปลายคางเลย นะครับแล้วก็ลองดูใต้คาง สังเกตตรงนี้ไม่เห็นเหนียงละ
อืมไม่มีเหนียงว่า43แล้วอยู่ได้ขนาดนี้โอเค
เพราะว่าพอเราแก้โครงสร้างตรงนี้ได้ดีอะครับมันจะดึงผิวหนังตรงนี้ขึ้นมาด้วย
อืมอืม
มันก็ทำให้ตรงนี้เหนียงลดลงนะครับแล้วสังเกตรูปคางที่ดูพับมันดูแบบ smooth ขึ้นอันนี้คือผมไม่ได้แก้ร่องแก้มไม่ได้แก้อะไรสังเกตร่องแก้มอะไรดีขึ้นหมดเลย
อืม อ๋อนี่คือแก้มันยังไม่ต้องผ่าตัดอย่างที่หมอบอกว่าทุกวันนี้ฟิลเลอร์มันเอาอยู่
ใช่ครับ คือถ้าคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวที่มันแบบหย่อนคล้อยมากๆหรือผิวเกินมากๆเนี่ยการแก้โครงสร้างมันพอช่วยได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติบางคนที่อายุมากๆแล้ว
อืม อืม
ผิวเริ่มยืดออกมาเยอะๆแล้วเหมือนหนังยางที่ยืดมาเยอะๆเนี่ยอย่างนั้นต้องศัลยกรรมละ
อ๋อนี่โอเคอยู่ขอบคุณหมอมากนะคะ
ได้ครับ
ฉีดแล้วเป็นตาหมอแล้วเขินน่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์